สวัสดีค่ะ อยู่กับเซลแคทนะคะ เซลแคทขายรถบรรทุก Isuzu King ยนต์ค่ะวันนี้อยู่กับน้องเล็กของเรานะคะ
วันนี้
NLR นะคะ เป็นตัว Euro 5 นะคะ ตัวใหม่ล่าสุดเลยพร้อมเครื่องยนต์ใหม่นะคะ
มา
เครื่องยนต์ Super Common Rail นะคะ รุ่น 4JJ1 E5LE มาพร้อม VGS Turbo เครื่องยนต์ขนาด
เครื่อง
2,999 cc ค่ะ ให้กำลังแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 123 แรงม้านะคะ ที่ 2,600 รอบต่อนาทีค่ะ แล้วก็คันนี้นะคะมีแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 354 นิวตันเมตรนะคะ ที่รอบต่ำมากนะคะ เพียง 1,500 รอบต่อนาทีเท่านั้นเองค่ะ ในส่วนของเกียร์นะคะ
ใน
ตัวนี้เป็นเกียร์ MYY 5T ค่ะสำหรับเกียร์นะคะ
สำ
รุ่นนี้นะคะ ก็มีทั้งเกียร์ธรรมดาและก็เกียร์ smoother นะคะสำหรับคันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ 5 เกียร์เดินหน้าค่ะ แต่ถ้าเป็นเกียร์ smoother นะคะ จะเป็น 6 เกียร์นะคะ ในส่วนของยางนะคะ เป็นยาง 225/75 นะคะ ยางเรเดียลแบบไม่มียางในค่ะ ขอบ 15 นะคะ คันนี้ ตัวนี้ให้ถังน้ำมันมา 75 ลิตรนะคะสำหรับการรับน้ำหนักนะคะ น้ำหนักรถรวมน้ำหนักบรรทุกนะคะ ได้สูงสุดอยู่ที่ 4 ตัน 4 ค่ะ และหลายคนสงสัยนะคะว่ารถ 4 ล้อจัมโบ้นะคะ สามารถจดทะเบียนเป็นปิกอัพได้ไหม ต้องตอบว่าอยู่ที่น้ำหนักรถนะคะ ถ้าน้ำหนักรถไม่เกิน 2 ตัน 2 นะคะ ก็สามารถจดทะเบียนเป็นป้ายปิกอัพได้เลยนะคะ เรามาดูตัวถังคันนี้กันนะคะ หลายคนก็คงทราบแล้วเนาะว่าเป็นตัวถังแบบไหน โอ้โห คันนี้น่ารักมากนะคะ เล็ก กระทัดรัดมากเลยนะคะ เป็นรถโดยสารนะคะ มีหลังคานะคะ เป็นรถรับส่งนักเรียนนั่นเองนะคะ นี่เลยนะคะ น่ารักมาก เหมือนรถเมล์ญี่ปุ่นเลยเนาะ <laughs> คันนี้เป็นแบบพัดลมนะคะ ไม่ได้ติดตั้งแอร์เนาะ นี่มี 3 แถวนะคะ ให้เลือกนั่งเลยนะคะ ก็น่าจะบรรทุกนะคะ ผู้โดยสารได้หลายคนอยู่นะ สำหรับคันนี้ ดีไซน์มาก็สวยนะคะ น่านั่ง อยากเป็นเด็กนักเรียน <laughs> สำหรับท่านไหนนะคะที่สนใจรถบรรทุกนะคะ ไม่ว่าจะต่อตัวถังแบบไหนนะคะ ก็สามารถปรึกษาสอบถามเซลแคทเข้ามาได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น4ล้อจัมโบ้คันน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ หรือว่า 6 ล้อ 10 ล้อ หัวลากนะคะ ก็สามารถสอบถามรายละเอียดเข้ามานะคะ ต่อตัวถังทุกรูปแบบนะคะ สวยครบจบที่เราค่ะ ก็สามารถเข้ามาพูดคุยกันได้นะคะ เซลแคทประจำอยู่ที่สาขาบุรีรัมย์นอกเมืองนะคะ หรือว่าโทรมานะคะ เบอร์โทรด้านล่างนี้เลยนะคะ แอดไลน์เบอร์นี้ได้เลยนะคะ สามารถแอดไลน์เข้ามาพูดคุยกันก่อนนะคะ สอบถามราคาเงื่อนไขเบื้องต้นนะคะได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทร 966961 นะคะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะเซลแคทก็ขอตัวลากันไปก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ เดี๋ยวเอารถสวยๆนะคะ มาฝากท่านผู้ชมอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้ขอตัวลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย